3 ปัจจัยชี้ขาด สหรัฐอิสราเอลเปิดศึกอิหร่านรอบใหม่ มีแต่เจ็บยับพ่ายแพ้ วันที่ 26 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar โลกจับตาศึกรอบใหม่ ระหว่างอิสราเอลอิหร่านนะคะ อเมริกาจะเข้าร่วมระดับไหน ออกหน้าเต็มขีด หรือแค่กองหนุนเหมือนที่ผ่านมา เรื่องนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐขาประจำเขาได้ออกมายืนยันนะคะ ว่าขีปนาวุธของอิหร่าน พร้อมทำลายการป้องกันของสหรัฐและอิสราเอล การเปิดศึกครั้งใหม่กับอิหร่าน ที่สหรัฐและอิสราเอลประกาศว่าจะทำคู่หูสหรัฐอิสราเอล จะไปสู่ความพ่ายแพ้ยับเยินแน่ มาฟังกันดูนะคะ ว่ากูรูมะกันคนนี้คือใครทำไมจึงพูดแบบนี้ทำไมมั่นใจมาก ตัวตึงขาเก่าค่ะ สกอตต์ เรเตอร์ อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรอง นาวิกโยธินกองทัพสหรัฐ และอดีตผู้ตรวจสอบอาวุธของสหประชาชาติ เขาโพสต์ในวิดีโอนะคะ กล่าวว่าแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วย เราต่างรู้ว่าอิหร่านได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเหนือกว่าของขีปนาวุธ ที่เหนือกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการของสหรัฐและอิสราเอลในศึก 12 วัน สิ่งที่อิหร่านกำลังทำอยู่ในขณะนี้คือการปรับใช้ระบบที่ทันสมัยกว่าเดิม ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อเอาชนะระบบป้องกันภัยทางอากาศ และขีปนาวุธของอิสราเอลโดยตรง แต่ระบบการป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลไม่ได้ปรับอะไรเลย ใช้ของเดิม ไม่มีขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆ ไม่มีอาวุธใหม่ๆ ระบบป้องกันภัยใหม่ๆ แต่ความสามารถในการโจมตีขีปนาวุธของอิหร่านนั้น กลับพัฒนาขึ้นอย่างมาก ที่เห็นในสงคราม 12 วันน่ะเป็นของเก่าในสต็อกคลัง ของใหม่ยังไม่ได้มาใช้เลย มีตัวเดียวมั้งตอนปลายๆ ดังนั้นหากเกิดความขัดแย้งครั้งใหม่ระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน จงรู้ไว้ว่าระบบป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลจะถูกโจมตีและทำลายทันที ท้องฟ้าจะว่างเปล่า เปิดพื้นที่ให้อิหร่านโจมตีได้ทุกที่ นี่เป็นคำพูดและความเห็นของริเตอร์นะคะ ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ 3 ปัจจัยที่ชี้ขาดชัยชนะของอิหร่าน หากเกิดปะทะกันกับอิสราเอลรอบใหม่ ประการแรกมีอาวุธล้ำสมัย ที่เห็นไปแล้วในศึกจริงๆ True Promise 3 สงคราม 12 วัน เป็นอาวุธในคลัง แล้วหลังจากนั้นก็มีการเปิดตัวทดสอบใช้ชัดเจนถึงขีปนาวุธใหม่ๆ ไฮเปอร์โซนิกก็มี ในขณะที่ทั้งสหรัฐและอิสราเอลไม่มีไฮเปอร์โซนิกเพียบพร้อมด้วยศักยภาพและปริมาณด้วย เขาบอกเลยกองทัพอิหร่านสามารถต่อสู้ได้ยาวนานถึง2 ปี โดยไม่เดือดร้อนอะไรกับคลังอาวุธคลังแสงของอิหร่าน ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ใต้ดินแล้ว นอกจากนี้ประกาศพร้อมต่อสู้ระยะยาว มีกองทัพที่เข้มแข็งเชี่ยวชาญการรบ เพราะมีประสบการณ์ทำศึกกับอิสราเอล3 รอบใหญ่ๆ และทุกรอบก็ได้รับชัยชนะ ที่หนักที่ชัดก็คือสงคราม 12 วันล่าสุดนี้เอง ตอนนี้ติดอาวุธล้ำเพียบทั้ง3เหล่าทัพแล้ว ประการที่2 การสนับสนุนจากประชาชน มีอาวุธดีกองทัพเข้มแข็งสำคัญที่สุดได้รับการสนับสนุนจากประชาชน มีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในอิหร่าน แม้ว่าจะมีกิจกรรมที่พยายามยั่วยุให้เกิดความวุ่นวายหรือจลาจล ก็ล้มเหลวนะคะ แสดงให้เห็นถึง ความเข้มแข็งนี้ล่าสุดน่ะสงคราม 12 วันน่ะชัดเจนมาก ตั้งแต่ศึก True Promise 1 2 แล้วก็ 3 เนี่ยสามารถเอาชนะศัตรูได้ทุกครั้ง เพราะประชาชนมีส่วนช่วย และก็ยืนหยัดต่อสู้ทุกครั้ง ประเด็นนี้ผู้นำสูงสุดแห่งอิหร่านนะคะอายาตอลลาห์คาเมเนอี เพิ่งจะออกมากล่าวย้ำเมื่อไม่กี่วันก่อน ขอให้ประชาชน ระวังการยุยงให้แตกแยก ความสามัคคีเป็นเสาหลักแห่งการอยู่รอดและเอาชนะศึกรุกรานทั้งปวงของประเทศ ให้ความสำคัญมาก เพราะในสื่อออนไลน์ใน กลุ่มแทรกแซงทั้งหลาย พยายามยั่วยุให้เกิดความแตกแยกภายใน แตกแยกเมื่อไหร่พ่ายแพ้เมื่อนั้น ประการที่ 3 อิหร่านมีพันธมิตรที่แน่นแฟ้นศึกครั้งใหม่หากเกิดขึ้นจะไม่ใช่การดวลกัน ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเดี่ยวๆนะคะ ครั้งล่าสุดนี่ดวลกันอยู่จะแพ้ไม่แพ้แหละสหรัฐแทรกเข้ามาช่วยทันที อ้างว่าเพื่อหยุดยิงเพื่อสันติภาพ แต่จริงๆเปล่ามาช่วยอิสราเอลนั่นแหละ แต่สหรัฐครั้งนี้ไม่น่าจะปล่อยอิสราเอลหรือเข้ามาเดี่ยวๆ ถ้าจะปิดจ็อบจริงๆ ก็น่าจะระดมนาโต้เข้าร่วมด้วย การที่สหรัฐอิสราเอลอ้างรุกรานอิหร่านเพราะอิหร่านมีโครงการนิวเคลียร์จะทำอาวุธนิวเคลียร์มีหลักฐานไม่มีหลักฐานอ้างไปก่อน แต่มุกนี้มันขายไม่ออกนะคะ ตอนนี้นานาชาติเขาไม่ได้คิดเหมือนเดิม เพราะอิหร่านไม่ใช่ลิเบีย หาเรื่องมาใส่ร้ายไม่มีหลักฐาน คนก็ตาสว่าง เคสลิเบียเคสอิรักในอดีตก็ล้วนรู้ว่าใส่ร้ายป้ายสี ทำลายประเทศเขาซะจนยับเยิน มารับผิดที่หลังคนทำก็เสียชีวิตแล้ว และไม่มีใครทำอะไรเลยเรียกร้องความเสียหายกับสหรัฐได้ แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมสถานการณ์ไม่เหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้ว ที่สำคัญนะคะ ทั้งรัสเซียและจีนได้ออกหน้าปกป้อง โครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติของอิหร่านอย่างต่อเนื่อง เต็มที่ด้วยทั้งรัสเซียจีน ตอนนี้ก็ขายอาวุธสำคัญให้อิหร่านในฐานะพันธมิตรยุทธศาสตร์ชัดเจน ทั้งหมดนี้คือปัจจัยชี้ขาดชัยชนะของอิหร่าน ไม่ว่าศึกรอบใหม่จะระเบิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตาม ส่วนสหรัฐอิสราเอลนั้นตรงกันข้าม แม้มีอาวุธล้ำสมัย แต่พันธมิตรโลกหลายขั้วมีอาวุธแก้เกมอยู่ พร้อมรบเต็มพิกัด ขณะที่อิสราเอลก็เห็นชัดว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ ของสหรัฐและอิสราเอลนั้นสู้ของอิหร่านไม่ได้ หากมีรัสเซียจีนมาหนุนเผชิญหน้าอีกแล้วก็มีแต่แพ้ยับสถานเดียวเท่านั้นแหละ จุดอ่อนที่สุดตอนนี้ของอิสราเอลและสหรัฐก็คือ ความแตกแยกภายในทั้งนักการเมือง ทั้งกองทัพ ทั้งภาคประชาชน ต่อจุดยืนที่สหรัฐหนุนอิสราเอลก่อสงครามล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ แนวโน้มความพ่ายแพ้ของสหรัฐและอิสราเอลเอง ในการทำสงครามกับอิหร่านจึงเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ คืออิสราเอลโดนโดดเดี่ยวจากนานาชาติแล้วสหรัฐยังไม่ยังเกรงใจ แต่คนก็เท คนก็หนีด้วยสงครามเศรษฐกิจบ้าง ด้วยการต่อสู้ในทางภูมิรัฐศาสตร์ในทางการทูตบ้าง เหล่านี้จะเห็นว่าบารมีรถหดหาย คนที่เป็นบริวารก็บางคนก็ยังกล้าแข็งข้อต่อต้านด้วยซ้ำยกตัวอย่างเช่น ยูเครนไง หรือบางประเทศในสหภาพยุโรปเหล่านี้เป็นต้น นั่นคือบารมีสหรัฐหด ในขณะที่อิสราเอลโดนโดดเดี่ยวแล้วโดนประณาม แล้วก็มีมาตรการต่อเนื่องออกมาในการตอบโต้หรือกดดันอิสราเอลเรื่อยๆสหรัฐและอิสราเอลต่างเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์นะคะ หากพ่ายแพ้แต่รับไม่ได้ โอกาสที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ต่ออิหร่านจึงมีสูงค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094-236-9493